อีสานบ่แห้งแล้งเด้ สวัสดีพี่นัทวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
อ๋อไป เป็นสะพานบุญทอดผ้าป่า
ที่วัดอะไร
วัดอะไรนะครับ
อ่า
วัดพุทธธรรมวัดพุทธประทีป อำเภอสระไครจังหวัดหนองคายครับผม
<laughs>
ได้ร่วมบุญกันนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
สู่ความเจริญ
เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ แล้ววันนี้ไปไหนกัน
ฮะ
ไปไหนกัน
ไปทอดผ้าป่าค่ะ
ที่ไหนครับ
วัดพุทธประทีปหนองคาย
อ๋อ <laughs> เห็นบอกว่ามีอาหารอร่อย
ค่ะอร่อย อร่อยมากที่วัด
อ๋อ
ไปชิมนะคะ ต้องเยี่ยมมาก
แหม Good morning morning แหม อร่อยไหมผมถ้าไม่อร่อยก็คงจะไม่หมดนะนะ <laughs> เต็มโต๊ะเลยอ่ะ เออ
ยังไม่ได้ทำลายหลักฐาน
<laughs>
เขาจะลำเราจะมาลำอะไร มาแดงเก่าคิดถึง
แลนแต่แลนแต่แลน เอ้ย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  มวนเลยมวนเด้ เอ้ย โยโยโยแนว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  พุทโธ สัพพัญญูตญาโน พระพุทธเจ้ามีพระสัพพัญญุตญาณ ธัมโมโลกุตโร พระธรรมประเสริฐเป็นโลกุตระ สังโฆมาคาวรันโตจา พระสงฆ์เป็นผู้ตั้งอยู่ในมรรคและผล อิเอตังรัตนะตยัง นี่ก็เป็นพระรัตนะดังนี้ เอตัสสะอานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งรัตนตรัยนี้สัพพะทุกข ทุกขัง สัพพโททีภวันตุโน เตรียม ไหว้พระรับศีลพร้อมแล้วกราบ กราบครับ อิมินาสกกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ต่อไปถวายผ้าป่าสามัคคี ทุกคนพร้อมแล้วกล่าวคำนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกัน นะ
จับไว้พี่นะพี่นะ พี่นัท จับไว้จับไว้จับพานไว้เออ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
บังสุกุละ
บังสุกุละ
จีวรานิ
จีวรานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน
ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสุกุละ
บัง
สุกุละ
จีวรานิ
จีวรานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิ
คันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาคีนันจะ
ปิยะทนานัง
ปิยะธนานัน
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
ขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคี
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคี
พร้อมกับของบริวารนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้ว
รับแล้ว
ประโยชน์
เพื่อ
ประโยชน์
ความสุข
เพื่อความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิย
ชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ทุกกาลนานเทอญ
ยอดผ้าป่าเฉพาะในพานที่ถวายพระนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าบาทยังไม่รวมพุ่มนะครับพุ่มต้องนับใหม่ครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่นี่อันนี้ต่างหากเอา
เอาญาติโยมญาติโยม
ญาติโยมเลยเขาว่า
ญาติโยมมาช่วยเร็ว
เอาเอาเอาญาติโยมไป สาธุ
ก็ขออนุโมทนาบุญญาติโยมปีหน้าก็ขออยากให้มาช่วยอีก พูดกันตรงๆเนาะก็ขอบารมีจากไผ่วัดหลวงพ่อโสธรญาติโยมที่มาคณะครูเก่าโรงเรียนเบญจมาศราชรังสฤษฎิ์ก็ขออีก ก็พิจารณาด้วยนะ มาร่วมกันสร้าง อันนี้ คือเป็นตัวแทนของเจ้าวาดพูด สี่แสนเก้าพันสี่ร้อยห้าบาท สี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ห้า สี่แสน เก้าพันสี่ร้อยห้าบาท สาธุ แต่ของใช้ไม่ค่อยมีเพราะว่าบ้านนอก ตอนนี้วัดพุทธประทีปขอวิสุทธามสีมา ตอนนี้ขออยู่ ปกติจะออกประมาณหกเดือนออกครั้งหนึ่ง ถ้าได้วิสุทธามสีมาก็จะคุยกันกับชาวบ้าน
สังโฆติสา เอวะเมวะอิโต ทินาเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ปะนะลาปิจะภมะมาลาจาอิทันตุม วันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต อานันตันเทวะภโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกเสเสปะวิสุขะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปะโตปะโมทาเยสุนัขตัง
เสร็จแล้วฮะพิธีการรีบไปกินข้าวกันนะ อ่าครับถึงเวลากินข้าวกันนะครับ ตอนนี้ อ่า เป็นยังไงบ้างโอ้โหเป็นตาแซบ
อร่อยไหมคะ
<laughs>
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
เอาข้าวเอาข้าวเปล่าข้าวเปล่า
อ่าใครชิมบ้างใครชิมบ้างแล้ว บอกหน่อยซิว่าอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
<laughs>
อร่อย
สามสี่อันตรงเนี้ย
เนี่ย กำลังจะกำลังจะลงมือ
อ้าวอ้าว
อืม
รับประทานอาหารค่ะ
นี่สิเนี่ยมุมมามุมมัมแล้วอะ เป็นยังไงบ้าง ฮะ เป็นยังไงบ้าง แซ่บใช่ไหม โอ้ย ยาว กินไม่พูดเลยอ่ะพูดไม่ได้เพราะ <laughs> เต็มปาก <laughs> นี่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 โอ้ ดูสิ นี่ มีปลาอะไรเขาเรียกไง
ปลาเผาค่ะ
ปลาเผาปลาเผา
ปลานิลปลานิล
อืม
ส้มตำค่ะ
อ๋อแจ่ว บักมี่ อ่าขนุนอ่าซุปขนุนโอเค นี่ ทางนี้
โอ้โอ้วันนี้
นะ
มีที่นั่งตรงนั้นได้เปล่า แต่ตรงนี้แดดสองหน้าแดดสองหน้านั่งนั้นดีแล้ว
ได้ได้อยู่ได้อยู่
แดดสองหน้ากับไม้สองหน้าเอาดอด
นี่ อ่าไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงฉัน กินเลย
ช่างภาพช่างภาพทานไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวทีหลัง
ข้าวมันไก่
เอ๊ะใครอ่ะอ๋อคนสวยนี่เอง <laughs> โอ้ยเป็นตาแซบเนาะแซบบอ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บหลายแซ่บหลายจ้ะ
เออข้าวมันไก่
ครับผม
อืมปลาเผา
คอยที่ซักได้จะได้แบบนี้
กินน้ำแน่ <laughs> เออ โอ้ยเป็นตาแซบ <laughs> นี่ก็
อ่าตากล้องกินข้าวหน่อย
เออตอนนี้เลี้ยงกันเนาะ <laughs> อืม นี่ยังขายดีอ่ะ ส้มตำบ่ <laughs> บักมี่
หักแม่งบ่ไหวแล้วเนาะยาย
อ้าวอันนี้อีหยังก็กาแฟบ่
จ้ากาแฟ
กาแฟโอ้ นี่กาแฟน้ำ
เก่งมากเก่งมาก ได้ค่ะ
อืม เอาละทีนี้เราถึงตาเราบ้างนะครับ จะเข้าไปกินข้าวบ้างแล้ว โอ้ ถึงโต๊ะเราแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ย โอ้ย